ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอสุไหงปดี ภายใต้การบริหารงานของนางหทัยการวัฒนสิทธิ์ผู้อำนวยการกศน.อำเภอสุไหงปดี ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการสกร.อำเภอสุไหงปดี ปฏิบัติราชการแทนอธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้ ขอนำเสนอผลการดำเนินงานเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดังต่อไปนี้ สกร.อำเภอสุไหงปดี ได้ดำเนินโครงการความร่วมมือการผลิตผู้ดูแลผู้สูงอายุ ระหว่างกศน.อำเภอสุไหงปดี สาธารณสุขอำเภอ และเทศบาลตำบลปะลุรู ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีผู้เข้าอบรมจำนวน ยี่สิบ คน ณ ห้องประชุมศรีบุหงา เทศบาลตำบลปะลุรู อำเภอสุไหงปดี สกร.อำเภอสุไหงปดี ได้ดำเนินโครงการส่งเสริมทักษะการใช้ภาษาเพื่อการสื่อสารในจังหวัดชายแดนใต้ กิจกรรมค่ายฝึกประสบการณ์การใช้ภาษาไทย โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมทักษะการใช้ภาษาของประชาชน ณ วังหินงามรีสอร์ท อำเภอสุขิรินทร์ จังหวัดนราธิวาส วันที่ แปด และวันที่ เก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางหทัยการวัฒนสิทธิ์ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอสุไหงปดี ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการสกร.อำเภอสุไหงปดี ปฏิบัติราชการแทนอธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้ เข้าร่วมโครงการประชุมสัมมนาทิศทางการขับเคลื่อนการดำเนินงานส่งเสริมการเรียนรู้สำหรับประชาชนทุกเพศทุกวัยที่สอดคล้องกับพรบส่งเสริมการเรียนรู้ พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ โรงแรมหาดทรายแก้วรีสอร์ท อำเภอสิงหนคร จังหวัดสงขลา วันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางหทัยการวัฒนสิทธิ์ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอสุไหงปดี ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการสกร.อำเภอสุไหงปดี ปฏิบัติราชการแทนอธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้ นำทีมบุคลากรสกร.อำเภอสุไหงปดี เดินรณรงค์ออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้ง โดยมีนายพงเพชรมากเกื้อ นายอำเภอสุไหงปดี พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ และนักเรียนนักศึกษา ร่วมเดินรณรงค์และชูป้ายเชิญชวนประชาชนอำเภอสุไหงปดี ออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้ง วันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที สกร.อำเภอสุไหงปดี จัดกิจกรรมเสวนากาแฟยามเช้า เพื่อให้การต้อนรับคณะประชุมผู้บริหารสัญจร สังกัดสำนักงานสกร.จังหวัดนราธิวาส ประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก และร่วมกิจกรรมเคารพธงชาติ โดยมีผอ.สกร.จังหวัดนราธิวาส รองผอ.สกร.จังหวัดนราธิวาส ผู้บริหารสกร.อำเภอทุกอำเภอ และตัวแทนครูทุกอำเภอ พร้อมด้วยนายพงเพชรมากเกื้อ นายอำเภอสุไหงปดี หัวหน้าส่วนราชการ ผู้นำท้องถิ่น ผู้นำท้องที่ ร่วมเป็นเกียรติในครั้งนี้ เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที จัดประชุมผู้บริหารสัญจร และบุคลากรในสังกัด ประจำเดือนพฤษภาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบหก เพื่อติดตามการดำเนินงาน ขับเคลื่อนนโยบายกศน และเวลา สิบสามนาฬิกา จัดกิจกรรมจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจ เนื่องในวันสำคัญของชาติ จัดกิจกรรมมอบสิ่งของให้แก่ผู้สูงอายุ จัดกิจกรรมให้ความรู้ประวัติศาสตร์น้ำตกฉัตรวาริน จัดกิจกรรมปลูกต้นไม้ และจัดกิจกรรมทำความสะอาดบริเวณน้ำตกฉัตรวาริน โดยมีนางสาวนาราวันเวชธรรม ผู้อำนวยการสำนักงานสกรจังหวัดนราธิวาส เป็นประธานในพิธี และหัวหน้าส่วนราชการต่างๆ เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ วันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางหทัยการวัฒนสิทธิ์ ผู้อำนวยการกศนอำเภอสุไหงปาดี ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการสกรอำเภอสุไหงปาดี ปฏิบัติราชการแทนอธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้ พร้อมด้วยบุคลากร ศึกษาดูงานการศึกษาขั้นพื้นฐาน ณ สกรอำเภอเกาะลันตา และศึกษาดูงานการดำเนินงานสู่กศนต้นแบบ ห้า ดี Premium Plus ณ ศูนย์การเรียนรู้ตำบลปลายพระยา อำเภอปลายพระยา จังหวัดกระบี่ วันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางหทัยการวัฒนสิทธิ์ ผู้อำนวยการกศนอำเภอสุไหงปาดี ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการสกรอำเภอสุไหงปาดี ปฏิบัติราชการแทนอธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้ และบุคลากร ร่วมต้อนรับและแสดงความยินดีแก่นายณัฐนิตแก้วเมฆ ตำแหน่งครูคศหนึ่ง เนื่องในโอกาสย้ายพื้นที่การปฏิบัติราชการ ขอขอบคุณทุกท่าน ที่รับชมผลการดำเนินงานของสกรอำเภอสุไหงปาดี ขอบคุณค่ะ